เตรียม ปั้นหมัดสะกดทัพ รับศึกสู้กาจิกไข่ พระพายลงกินขอน วานอนหักด่าน พระกายเปิดโลก โขกหนาสา ยินทราก้อนจักร พลักห้ามพล ผจญฐานสาร หนุมานถวายแหวน ด้วงแดงเหลา นาคาพ่นไฟการ หักด่านลมกด องคตพงพระขัน หรือสีเรื่องยาน หนุมานกองถนน เปิดทวาร ลงด่านประตู ประทุขวดตา โยธาสินทบ มานพเส้นขา พัดฉาเล่นหาง ฟางเล่นโป่ง นรงพยุหบาท จระเข้ฟาดหาง กิรลีเล่นน้ำ ตามด้วยแข้ง หมายอินทรี อาชีสะบัดย่าง นางสลับป่า กวาดธรณี กุมกันพุ่งหอก หยอกงาม เชยคาง พางศัตรู งูไล่ตุ๊กแก ตะแกตีชุด หยุดโยธา ภูผาสถาน หักคอยละวัน ภูผา ศิลากระทบ พุ่งหอก ต่อฝันหน้า ท้ายแก่ แง่ลูกพาง หางป่า ฟ้าลั่น ยันพยัก จักรนารายณ์ ซ้ายเวียงหลัง กวางสะบัดหน้า ขชาตกมัน พัฒธาสถาน ยันโยธี อัคคีทองแสง กำแพงภูผา นาคาข้าผาง ช้างสารงา สู่แดนนาคา โยธาเคลื่อนทัพ ยันสองก้อน ค้อนตีทั่ง ขว้างพสุธา ฤาษีบทยา นาคาเคลื่อนกาย